สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม พี่มังกรสุมาเอี้ยงศรีวิชัยนะครับ
อ่า
กับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับ
หลังจากที่เทปรายการออกไปแล้วมีคนสนใจพระเครื่องของหลวงปู่เอี่ยมอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โห ดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก
ก็เลยบอกว่าวันนี้ก็เลยมาในช่วงของการแนะนำพระเครื่อง ในราคาที่ยังพอจับต้องได้และหาได้ไม่ยากนะฮะ
อ่า
โดย เขาเรียกว่าบุคลากรที่เชี่ยวชาญในหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยแหละแนะนำเลยฮะพี่มังกรวันนี้ยังอยู่ในโหมดเหรียญ
โอ้ขอบคุณมากครับ อ่า ก็มีอยู่ในหมวดเหรียญแล้วก็ตะกรุดที่ ยังพอ ในลูกศิษย์ท่าน
ครับ
หลวงพ่อทองสุข ยังจับต้องได้อยู่
ครับ
มีกำลังซื้อได้สบายกระเป๋า
ครับ
อ่า
อย่างเหรียญเริ่มต้นจากเหรียญนะฮะแนะนำเหรียญไหนแล้วก็มีเรื่องราวของเหรียญยังไงฮะ
อืม อืม ง่ายๆเลยก็เหรียญนี้
ครับ
อันนี้ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อทองสุขสร้างไว้
ครับ โอ้ยังทันนะ
ใช่ทันครับก็ยังอยู่ในหลักพันอยู่
ฮะ
หลักพันคือ หลักพันอะนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วแต่ความสวย
เขาเรียกว่าเหรียญอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับสร้างเมื่อประมาณปี 2520 นะครับ
อืม
ก็หลวงพ่อทองสุขเสีย 2524
ครับ
นะเหรียญเนี้ย มีคนห้อยแล้วเอาไปฉีดยาไปหาหมอ
ฮะ
ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหมอถามว่า
เหนียวอีก
<laughs> จริงๆ
เหรอเหนียว
เรื่องจริงไปดูประวัติได้
ฮะ
ฉีดไม่เข้าหมอถามว่าเอ้าทำไมถึงไม่เข้าอ่ะ มีของขลังอะไรไหมไม่มีครับก็ไปเห็นเหรียญนี้ไหนลองเอาออกสิ
ครับ อืม
ฉีดเข้าเลย เลยเรียกว่าเหรียญฉีดยา
โอ้เหรอโอ้
เรียกว่าเหรียญฉีดยา
อา
นี่แหละ
โอ้โฮเออ
ก็ ยังดังเลย
ดังเลย
ก็ ยังอยู่หลักพันอยู่นะครับผมแล้วก็
ฮะ
จะมีอันนี้ แต่ละประวัติก็จะมีเหรียญเขานะอันนี้หมดห่วง
ครับ
ท่านสร้างไว้เมื่อท่านใกล้จะเสียแล้ว
ครับ
ท่านรู้ว่าท่านจะมรณภาพแล้ว
หลวงพ่อทองสุข
ใช่
ครับ
คิดดูท่านรู้ว่าท่านจะมรณภาพ
อืม อืม
สร้างเหรียญหมดห่วงนี้ขึ้นมาเพื่อ บอกรู้สึกว่าเราไม่ห่วงอะไรแล้วนะ
ครับ
วัดก็เจริญแล้ว
อืม
หลวงปู่ก็ได้เป็นที่ประจักษ์แล้ว
ครับ
ทุกๆอย่างท่านสำเร็จแล้ว
ครับ
ก็สร้างหมดห่วงแล้วก็มรณภาพ
อืม อื
น
มคือจะบูชาเหรียญเนี่ยสังเกตนะเหรียญจะมีชื่อ
ี่ ใช่มีชื่อ
ชื่อเนี่ยบางทีบ่งบอกถึงพุทธคุณด้วย
ใช่
พุทธคุณอะไรเพื่ออะไรเงี้ยเหรียญหมดห่วงก็คืออย่าไปห่วงอะไรเลยอยู่อย่างสบาย
ใช่ใช่ อันนี้ก็ยังอยู่หลักพัน
ครับ
นะครับผมอันนี้ก็ หลัก ไม่เกินหมื่นแล้วกันเนาะหลักไม่เกินหมื่นก็จะเป็นพระปิดตา
ครับ อืม
ของ หลวงพ่อทองสุข
ครับ
ในยุคปลายๆ
ครับ
นะครับผมก็มีพิมพ์ชลุดเล็กแจกแม่ครัว
อืม
แต่ละพิมพ์ก็มีเอกลักษณ์และก็ประวัติของแต่ละพิมพ์อยู่
ครับ
นะครับถ้าอยากรู้ก็ลองมาถามดูได้นะจะอธิบายให้นะครับแล้วก็
อะฮะ โอ้โฮแล้วพิมพ์แบบนี้นะพิมพ์เล็กน่ารักเลยนะครับ
เล็กน่ารัก
พี่จับเลยพี่จับเลย
ครับผม
เนี่ยเล็กน่ารักเลยเหมาะมากพอเอาไปเลี่ยมแล้วเนี่ยแล้วก็แบบ นะเอามาห้อยเนี่ย
ให้ลูกให้แฟนหรือเอาไปห้อยหลัง
ครับ
ห้อยข้อมือก็ได้
แต่เป็นราคาที่จับต้องได้อันนี้เนี่ย โอเคมากเลยนะครับ
หลักยังไม่เกินหมื่นนะพี่
ครับ
อยู่ที่ความสวยความสมบูรณ์ของแต่ละองค์ด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับผม ถ้า
พุทธคุณเนี่ยไม่แพ้กันนะครับ
ก็
ไม่แพ้องค์ใหญ่นะครับ
มีส่วนผสมโสรสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ครับ
ทุกองค์
อืมนี่ๆๆอา
นะครับผม แล้วก็ยังมีรูปของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ครับ
หลัก ไม่ถึง ไม่เกินหมื่นนะ
ครับ
อยู่ที่ความสวย
อันนี้รูปตั้งแต่ยุคไหนเนี่ย
อันเนี้ยก็เป็น
ทำมาตั้งแต่ยุคไหน
ยุค ใหม่ๆนี่แหละครับใหม่ๆแต่มีพุทธคุณยิงไม่เข้า
ครับ โอ้โฮ
ยิงไม่เข้า
ครับ
ข้างหลังมีพยัญโสรสมงคล
อืม โอ้โฮ
นะครับ
ก็บูชารูปแบบนี้เลยเอาไปเลี่ยมสวย
ขับรถล้มกิ้ง ไม่เป็นไรเลย
ๆอื้อฮือ
รถเละเลย
ครับ
นะครับผมดังมากสร้างน้อย
อืมโอ้โฮ
นะครับผม
สายเหนียวจริงๆครับ
ใช่ก็
แล้วองค์อื่นล่ะครับ
องค์อื่นก็
ล็อกเก็ตรูปอื่นๆเนี่ย
ล็อกเก็ตรูปอย่างนี้ก็หลวงพ่อทองสุขตอน ท่านมีชีวิตอยู่
ครับ
ก็ยังไม่แพงครับก็ยังอยู่หลักพันอยู่
ครับ
ยังอยู่หลักพันอยู่สามารถเช่าได้ก็คือ
อืม
บางท่านก็อยากจะได้หลวงพ่อทองสุขไว้
ครับ
นะครับ ก็ยังเช่าหาได้อยู่นะครับผมยังอยู่หลักพันแล้วก็
อืมอืม
มีตะกรุด ตะกรุดแบบนี้ก็ยังอยู่ หลักพัน
ครับ
หลักพันเป็นตะกรุดสาลิกาตะกรุดสาลิกาเนี่ยก็คือสำหรับเมตตาหรือแคล้วคลาดก็ดีท่านจะประจุพลังเฉพาะของท่านใส่ลงไป
อา อื
นะครับผมก็
มโอ้แต่ตะกรุดก็เล็กน่ารักเลยนะครับน่ารักเลยนะครับแบบนี้นะครับ
น่ารักพี่น่ารัก แบบใหญ่ก็
เอาไปเลี่ยมห้อยได้สบายเลย
แบบใหญ่ก็มี
ครับแล้วแต่ศรัทธาไงบางคนชอบแบบไหน
แบบใหญ่ก็มีแล้วแต่ศรัทธา แบบนี้จะ ใกล้ๆหมื่นหน่อยนะ
อืมอันนี้เท่าไรนะประมาณหลักพัน
จะใกล้ๆอันนี้ หลักพันครับ
หลักพัน
พันกลางๆแล้วกันนะ
อันนี้ทันหลวงพ่อทองสุข
ทันครับทัน
คือแท้ทันทุกองค์เลยนะครับ
ใช่ครับผมเพ
อืม
ราะ ประวัติก็จะมีบอกไว้แล้วหลวงพ่อเสียเมื่อไหร่สร้างเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็จะมี
ครับ ครับ อืม
แบบเบาๆเลยหลักร้อยแล้วกัน
หลักร้อยยังมี
ไม่เกินพันนะ เป็น
โอ้โฮ
รุ่นใหม่ๆเนาะ
ครับ
เป็นรุ่นใหม่ๆ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ อันนี้ใหม่เลยนะครับ
เป็นใหม่ๆอันนี้เป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมหน้าโบสถ์นะครับผม
ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะ 2539
แต่สำหรับผมก็ใหม่อะเนาะ
ในวงการพระเนี่ยวัตถุมงคลที่ผ่านไป10ปี20ปียังไม่เก่า
ยังถือ ครับผมแล้วก็มีเนี่ยรูปหลวงปู่เอี่ยมนะ
ยังไม่เก่า อืม
อันนี้ก็ยังอาจจะ หาเช่าบูชาได้อยู่จากบุคคลทั่วไปนะที่เขาอยากจะปล่อยอันนี้
ครับ อา อืม
ไม่ถึงพัน
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
คือจริงๆวัตถุมงคลเนี่ยแล้วแต่ศรัทธา
ใช่
นะจะราคามีกำลังขนาดไหนจะหลักแสนหลักล้าน
แต่ อืม
หรือเบาๆลงมาหลักหมื่นหลักพันหลักร้อย
ใช่ครับผมใช่ครับ
พุทธคุณเนี่ย ไม่แตกต่างกัน
ครับ
แล้วก็ บางคนเนี่ยก็จะเลือกว่าอะไรให้ทันหลวงพ่อด้วยอย่างที่ทันหลวงพ่อทองสุขเนี่ยนะฮะก็เยอะนะครับจำนวนเยอะแต่ถ้าบอกว่าถ้าไม่ทันล่ะเป็นรุ่นใหม่ๆล่ะก็มีเพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยก็เรียนวิชาจากท่านมาเหมือนกัน
ใช่ครับผม
และเอามาปลุกเสกนะแล้วก็ นำมาเป็นวัตถุมงคลให้เราได้ซื้อหาในราคาที่มันราคาเบาๆแล้วก็พระที่นี่
ใช่ครับผม ก็
มีใบเซอร์
ใช่ครับถ้าเผื่อแบบว่าเอ้ยอยากจะได้เป็นแบบว่าเก็บเอาไว้
นะครับ ครับ
เอาง่ายๆผมขอ อธิบายว่าเก็บเอาไว้ไม่เป็นภาระ
ฮะ
ซื้อกับผมนะ
ครับ
เบื่อก็เอามาขายคืนผม
อืมครับ
เนาะ เบื่อก็มาขายคืน
ฮะ
แล้วก็มีชื่อของท่านอยู่ในบัตรแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้
ครับ ครับ
โดยสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับ
มาตรฐาน
อื
นะครับผม
ม
มีออกบัตรรับรองให้ว่าองค์นี้แท้องค์นี้ ยังไงรุ่นอะไร
ครับ ครับ
เอาไว้ได้เลยครับ
อืม
ซื้อหาสบายใจไม่เป็นภาระลูกหลานละกันเนาะ
ครับ นั่นน่ะสิลูกหลานก็รู้ด้วยว่าอ๋อพระนี้มี่
<laughs> ใช
ใบเขาเรียกใบเซอร์นะใบ
อืม
ประกันแหละว่านี่พระแท้พระรุ่นไหนอย่างไรและใครเป็นผู้ครอบครอง
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับแฟนมูมหานิยมนะสามารถเข้ามาได้ที่ชั้น3ร้านมาดามเดียนะมาที่นี่ถ้าท่านบอกว่ามาจากรายการมูมหานิยมดูพี่มังกรผ่านรายการมาแล้วสนใจเข้ามาปรึกษาเข้ามาให้คำแนะนำพี่มังกรมีราคาพิเศษและก็จะดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับ
อืม
เลี้ยงกาแฟฟรี
มีน้ำฟรีด้วย
มีน้ำฟรีด้วยนะ
เดี๋ยว
ดูแลดีนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวให้สติกเกอร์ด้วยอ่ะมา
ดูแลดี ถ้ามานี่มาให้สติกเกอร์เดี๋ยวมาเต็มร้านนะ
มาเอาไป เอามาเลยมีให้ไม่อั้น
มาเพียงแต่แจ้งความจำนงว่าเนี่ยได้ดูรายการและสนใจวัตถุมงคลในรูปแบบไหนนะครับและรวมถึงวันนี้นะครับก่อนจากการ วัตถุมงคลที่จับต้องได้ ใครที่ศรัทธานะฮะหลักร้อยก็ได้หลักพันก็ได้หลักหมื่นก็ได้หรือมีกำลังหน่อยอยากจะได้หลักแสนก็ได้นะครับท่านก็เพียงแต่ติดตามรายการในทุกช่องทางของเรานะฮะเราจะมีนำเสนอเรื่องราวต่างๆและรวมถึงใครที่อยากจะแลกเปลี่ยน บูชาพระเครื่องพระบูชานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางที่ อยู่ล่างจอของท่านนะฮะเราพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางให้ท่านพร้อมที่จะดูแลท่านอยากจะให้ท่านเข้ามาศึกษาพระเครื่องแล้วก็ พุทธคุณของพระเครื่องเนี่ยด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริงนะฮะเนี่ย
โอ้สุดยอดมากเลย
สุดยอดเลยนะ ผมเห็นแค่นี้เนี่ยผมตื่นเต้นไปด้วยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่มังกรครับขอมาศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะพี่มังกรขอบคุณมากนะพี่มังกรขอบคุณมากครับ
อ๋อได้ยินดีมากครับขอบคุณครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ